Let me tell you something. I relived in the day.
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเฟย์จะมาถ่าย vlog หนึ่งวันให้ดูนะคะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเฟย์ทำอะไรบ้างนะคะ ช่วงจันทร์ถึงศุกร์คือแบบห้าวันก็คือทำอย่างเงี้ยไปทุกวันเลยนะ มันค่อนข้างแบบเป็น routine นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูกัน โอเคสำหรับบางคนนะคะ อาจจะยังไม่รู้ว่าเฟย์เนี่ยปีนี้นะคะ คือทำ gap year นะคะ หรือว่าซิ่วนั่นเอง ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าชีวิต Oh my god เฟย์มีอันนี้ติดอยู่ที่หัว เออโอเคนั่นแหละ ก็คือเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าชีวิตเด็กซิ่วเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างในหนึ่งวัน วู้ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงสี่สิบนะคะ เดี๋ยวเฟย์กะจะเริ่มเรียนตอนแปดโมง เดี๋ยวทานอาหารเช้าแล้วเดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้กัน นี่และนี่ก็คืออาหารเช้าของเฟย์นะคะ เมื่อกี้ก็จะทานเป็นแบบ passion fruit แล้วก็กาแฟทานเป็นกาแฟดำนะคะ จะบอกว่าเมื่อคืนอะเฟย์นอนดึกมากทุกคนแบบเกือบตีหนึ่งอะเพราะว่าติดซีรีส์เรื่อง Squid Game ทุกคน ดูกันหรือยังคะ ที่กงยูเล่นด้วยอะคือแบบเราอะ <laughs> ไปเจอรีวิวแบบ spoil มาในในเฟซใช่ป่ะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยกงยูเล่นแล้วเราก็แบบ เอาแล้วแบบว่าเป็น clickbait ให้เราเข้าไปไปดู โอ้โห ดูมาจบซีซั่นหนึ่งแล้วกงยูเพิ่งออกมาตอนเดียว <laughs> เอาจริงๆกงยูน่าจะออกไม่เกินสิบนาทีอะ แต่ว่าเอาจริงๆดูไปดูมามันก็สนุกนะแบบกงยูไม่ใช่ทุกอย่าง <laughs> คือเรารู้สึกว่าองค์ประกอบศิลป์เรื่องนี้ดีแบบสีที่เขาเลือกมามัน contrast กันดีแล้ว เออไม่รู้อะคือมันจะมีความแบบเยอะในความมินิมอลแล้วมันก็มีความมินิมอลในความเยอะอะนึกออกปะเออ ชอบมาก ดูแบบจนถึงประมาณเกือบตีหนึ่งอะทุกคน แล้วแบบตื่นหกโมงเช้าอะเออ เราว่าเด็กซิ่วปีเนี้ยค่อนข้างโชคดีกว่าเด็กซิ่วปีอื่นๆนิดนึงแบบนิดเดียวตรงที่ว่าแบบปีนี้มันค่อนข้างตัดสิ่งเร้าภายนอกออกไปได้เยอะนะ นึกออกใช่ปะแบบปีอื่นๆเนี่ยสมมติว่าเรากำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่บ้าน เราก็จะเริ่มคิดแล้วแบบเอ้ยเดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวกับเพื่อนได้เมื่อไหร่เราจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนได้เมื่อไหร่เราจะออกไปเที่ยวต่างจังหวัดได้เมื่อไหร่อะไรอย่างงี้นึกออกใช่ปะเพราะว่าแบบสภาพแวดล้อมภายนอกมันแบบอำนวยกับการให้เราแบบว่าเกเรอะ <laughs> แต่ว่าแบบคือด้วยความที่ปีนี้มันโดนโควิดพอดีมันเป็นเหมือนการแบบบังคับไปในตัวเป็นสถานการณ์แบบบังคับว่ามึงอ่านหนังสืออยู่บ้านนะจ๊ะ <laughs> แบบมึงออกไปไหนไม่ได้นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ปะ นั่นแหละเฟย์ก็เลยรู้สึกว่า ก็ ซิ่วปีเนี้ยรู้สึกว่าคิดถูกมากๆแล้ว เพราะว่า ไม่น่าจะมีซิ่วปีไหนที่อำนวยได้ขนาดนี้แล้ว มั้งไม่รู้เหมือนกัน ส่วนใครที่เป็นเพื่อนๆมหาลัยนะคะ เข้ามาดู vlog นี้ก็ สวัสดีนะคะ <laughs> คือแบบสงสารเพื่อนๆมาก คือเราอะก็ติดตามเพื่อนๆอยู่ตลอดใช่ปะว่าแบบเออการเรียนเป็นยังไงบ้าง สังคมใหม่ เพื่อนใหม่ต่างๆนานา ทุกคนดูแบบค่อนข้าง suffer นะ หมายถึงว่าประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อะ คือมันก็ดูสนุกดีแต่ว่า ทุกคนยังดูแบบว่าปรับตัว ก็เป็นกำลังใจให้นะทุกคน ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆดูอยู่ บางคนก็จะบอกว่าแบบเด็กซิ่วสบายจังเลยอะไรเงี้ยแบบ ไม่เห็นต้องไปไหนเลย แต่เรารู้สึกว่าแบบมันไม่ได้สบายปะวะแบบ คือการซิ่วต้องทำความเข้าใจใหม่ว่ามันไม่ใช่แบบนั่งโง่ๆอยู่บ้านนึกออกปะมันคือการอ่านหนังสือใหม่ทั้งหมด ภายในหนึ่งปีอะนึกออกใช่ปะแบบมันหนักนะเว้ยแบบ เราเรียนวันหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมง บางทีก็ประมาณสิบชั่วโมงอะแล้วว่าเอาจริงๆแบบไม่ได้ต่างกับเด็กมหาลัยมากเท่าไหร่แค่ว่าเด็กซิ่วจะไม่ต้องปรับตัวเข้าสังคมใหม่ขนาดนั้นเพราะว่ายังไม่เจอเพื่อนไงโอเคตอนนี้นะคะ <laughs> เมาเพลิน เจ็ดโมงห้าสิบหกแล้วค่ะเดี๋ยวเราขอรีบก่อน โอเค เสร็จแล้วนะคะเรียบร้อยเดี๋ยวขอรีบไปล้างจานก่อนทุกคนอีกสี่นาทีต้องเรียนละ โอเคทุกคนค่ะเดี๋ยวขอเริ่มเรียนก่อนจริงๆแล้วมันคือเรียนออนไลน์นี่แหละหมายถึงว่าแบบเป็นเทปแบบไม่ใช่เรียนสดแต่ว่าแบบเฟยก็ต้องรีบอยู่ดีเพราะว่าอยากจะทำทุกอย่างให้มันเวลาเหมือนโอ้ sorry ค่ะ อยากจะทำให้ทุกอย่างมันเหมือนแบบเวลาสดมากที่สุดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะแบบเอื่อยเฉยไปเรื่อยๆนึกออกใช่ปะ Oh my god แป๊บนึงนะ
อ่ะต่อมาเลยนะฮะของข้อสามเอ็ดเลยครับตรงนี้นะฮะ
โอเคขอพูดก่อนอีกนิดนึงไม่รู้ว่าเสียงพัดลมจะเข้าหรือเปล่านะทุกคนแต่ว่าตอนนี้นะคะก็คือจะเริ่มเรียนแล้วแต่ว่าโทรศัพท์ของเฟย์เนี่ย <laughs> จะไม่อยู่กับตัวแล้วค่ะพอสอบเพราะว่านี่แบบติดโทรศัพท์มากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจะไม่แบบเอาไว้ใกล้ตัวเลยเวลาเรียนไม่งั้นจะแบบแอบหยิบมาเล่นตลอดเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเฟย์จะปลูกต้นไม้ <laughs> ทุกคนแบบว่าถ้าเป็นนักเรียนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าปลูกต้นไม้คือยังไงก็คือแบบว่ามันจะเป็นแอปที่แบบ อุ้ยพูดเหมือนสปอนเซอร์เลยอีเวนต์นั่นแหละคืออันนี้คือแบบ จริงๆนะแบบไม่ได้สปอนเซอร์ว่าแบบ จะปลูกต้นไม้เอาไว้อย่างเงี้ยก็คือมันจะค้างเอาไว้เลยแล้วก็ไม่ให้เราจับโทรศัพท์นะคะไม่งั้นอะคือถ้าเราจับโทรศัพท์ปุ๊บต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้ก็จะตายน้องอันนี้คือภายในเดือนนี้นะเฟย์ปลูกไว้ได้ประมาณนี้แหละโอเคก็นั่นแหละค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะคะเฟย์จะเริ่มปลูกเป็นสีม่วง <laughs> นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดินเอาไปไว้อีกห้องหนึ่งเดินไปด้วยกัน โอเคเดี๋ยวขอไปเรียนก่อนนะคะสวมวิญญาณเด็กเนิร์ดหนึ่ง สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะสิบโมงเราก็เรียนช่วงแรกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวนั่งพักสักพักหนึ่งนะคะตอนนี้เรามาอยู่ในสวนหลังบ้านของเฟย์นะคะ <laughs> กล้าเรียกว่าสวนไหมนะมันคือแบบว่าเป็นสวนจิ๋วอะทุกคนคือจะเลี้ยงแบบพวกแคคตัสเอาไว้คือจะเรียกว่าเลี้ยงก็ไม่ได้เพราะว่าตายหมดแล้วคือจะเรียกว่าตายก็ไม่ได้คือก็ยังไม่ได้ตายแต่ว่าคือ เหมือนดินอะมันหมด แคลเซียม ดินมันแบบมันดินมัน คือเรียกว่ายังไงคือดินมันหมดประโยชน์อะไม่เออไม่รู้จะเรียกว่ายังไงคือหมายถึงว่าดินมันไม่ได้อยู่ในสภาพสมบูรณ์พอที่จะแบบเลี้ยงน้องต่อแล้วน้องก็เลยแบบอยู่ในสภาพเรียกว่า โคม่าแล้วกันคือมันก็ยังไม่ได้ถึงกับขั้นตายนึกออกใช่ปะแต่ว่ามันก็แบบไม่มีดอกให้เรามานานแล้วนะคะเนี่ยอย่างอันเนี้ยตรงนี้มันก็เริ่มแบบเสียนึกออกใช่ปะแล้วก็คือมันจะมีแบบเป็นอึน้องจิ้งจกอะ อยู่แถวๆนี้ซึ่งเราแบบกลัวหมายถึงว่าแค่เห็นอึก็กลัวแล้วนึกออกปะก็เลยไม่ค่อยมายุ่งกับมันแต่ว่าตอนนี้กลับมาเริ่มเพาะปลูกใหม่นะคะเพราะว่าเออเพิ่งสั่งเป็นพวกต้นไม้ที่มันแบบอะไรอะเป็นต้นไม้นำโชคอะทุกคนต้นอะไรเบอร์กินต้น อะไรหยกหยกอะไรสักอย่างอะจำไม่ได้แล้วลิ้นมังกรลิ้นมังกรอะไรอย่างงี้ก็ เดี๋ยวจะลอง <laughs> ฮึดสู้อีกสักรอบนะคะมาดูกันว่ารอบนี้จะรอดไหมซึ่งจริงๆตอนเนี้ยสวนเราก็แบบไม่ได้อยู่ในสภาพที่พร้อมมากนะคะแต่ว่ากำลังจะ renovate ตรงนี้ใหม่นะคะเฟย์ก็จะมีโซนประมาณนี้อันนี้คือออกมาจากห้องเฟย์ปุ๊บก็จะเจอตรงนี้ก็เดี๋ยวจะ renovate เท่าที่ทำได้แบบไม่อยากใช้เงินเยอะนึกออกปะ อ่าเมื่อกี้โดนแทงอะ Oh my god ทุกคนเห็นปะ ไม่เห็นแน่เลยอะทุกคนจะหาว่าเรากุเรื่องไหมมันมีหนามกระบองเพชรอยู่อะ Oh my god โอเคออกแล้ว <laughs> มันคือไอ้ต้นนี้นะคะที่แทงเราไปเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เฟย์ก็ไปนั่งอ่านหนังสือต่อนะคะ สามสี่ โอเคตรวจข้อสอบเสร็จแล้วนะคะทุกคน คือเฟย์จะทำข้อสอบประมาณอาทิตย์ละชุดสองชุดอะไรอย่างงี้ใช่ปะชุดนี้เป็นของปี สองห้าสี่สี่ทุกคน <laughs> ก่อนเฟย์เกิดอีกอะ หกสิบห้าเต็มแปดสิบเท่ากับ แปดสิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ แปดสิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มหนึ่งร้อยนะคะทุกคน ก็ถือว่าโอเคแต่ว่าก็ยังไม่ค่อย safe เท่าไหร่ แต่ก็โอเคอะแบบว่าแต่ก่อนเฟยแย่กว่านี้เยอะมาก <laughs> อันนี้คือแบบว่าเริ่มดีขึ้นนะคะ น่ากลัวจังเลยการสอบเข้ามหาลัยเนี่ย อ๋อ โอเค ตอนนี้นะคะเป็นเวลา ไม่รู้เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ก่อนนะคะทุกคนเราปลูกต้นไม้กันเอาไว้ใช่ไหมเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราได้ต้นไม้หรือยัง โอเคตอนนี้ต้นไม้เรา <laughs> มีสามต้นแล้วนะคะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเฟยต้องไปส่งของด้วยนะคะเพราะว่าทำการซื้อขายกันเล็กน้อยนะคะ เป็นแบบว่าเคส iPad แล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะส่งของไปให้แอนนา เดี๋ยวจะส่งของไปให้แมวแอนนานะคะเพราะว่าแอนนาอยู่อังกฤษแต่ว่า <laughs> เรายังอยากเปย์น้องแมวเขาอยู่
Let me tell you something. We lived in the day of my old
โอเคเออเดี๋ยวเรามาแกะพัสดุกันค่ะ มีพัสดุมาส่งพอดี ต้นต้นต้นโต๊ะโอ้ my god สวยมาก ทุกคน สวยมาก วัสดุดีมาก บนนี้ไหม อย่างนี้เหรอ เออ อย่างนี้ดีกว่า ดูไม่ค่อยรกเท่าเนาะ เออ นี่ตอนนี้โต๊ะจะเริ่มรกแล้วเนี่ย โอเค คือเมื่อกี้ที่เราไปส่งของกันมาทุกคน อยู่ดีๆเล็บก็แบบหลุดเนี่ย เล็บอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดกันใหม่นะคะ เดี๋ยวขอใช้สมาธิแป๊บ เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ไม่แบบไปนั่งโต๊ะดีๆ ต้องมานั่งหาทำอยู่ที่พื้น แต่ว่าหลังจากนี้จะไม่พูดแล้วเพราะว่าต้องใช้สมาธิมาก โอเคได้แล้วนะคะทุกคนกลับมาเหมือนเดิมแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวรอให้แห้งสักพักหนึ่งเพราะว่ามันคือกาวตาช้าง ใช่ทุกคนมันคือกาวตาช้าง ตกใจปะ <laughs> ตอนแรกที่เรารู้ว่ามันเราก็ตกใจเหมือนกันนะแบบอีบ้ากาวตาช้างหรออะไรอย่างงี้แต่ว่าติดไปติดมามันก็โอเคนะหมายถึงก็ไม่ได้แย่เหมือนที่คิดอะไรอย่างงี้ฮันนี่ <laughs> ว่าไง อยากติดเล็บเหรออยากติดเล็บเหรอเออเราอะเสพติดการแบบใส่เล็บปลอมไปแล้วทุกคนคือแบบ <laughs> เรารู้สึกว่าแบบมันเป็นแบบจริตจักร้านอะนึกออกปะคือแบบมันเหมือนใส่ personality ให้เราอะเออเราชอบมากเลย ซึ่งลายพวกนี้ก็คือเราสั่งให้เขา custom ให้นะคะ เป็น made to order อืมเราก็แบบไปหาแบบมาตาม Pinterest อะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วก็แบบปรับนิดหน่อยตามใจเรานะคะอันนี้ทำอะไรอันนี้เป็นอะไรลูก เอ้า
Let me tell you something. We lived in
โอเค ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็เอ่อกำลังรอฮันนี่วิ่งเล่นอยู่ที่สนามนะคะ คือช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงพักของเฟย์นะคะ เราก็จะถือโอกาสตอนที่แบบลงมาให้ข้าวฮันนี่อะไรเงี้ย นั่งพักตรงศาลาตรงนี้ไปด้วยเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เฟย์ก็แบบอ่านหนังสือมาติดๆกันแล้วประมาณนึงนะคะ เราก็จะแบบนึกออกปะตามันล้ามันเพลียนะคะ เราก็เลยต้องแบบมองอะไรเขียวๆนิดนึง <sighs> ซึ่งก็คือสวนของเรานะคะ
It's alright with me. It's alright with me. Whatever you want, it's alright with me. Whatever you need, it's alright with me. Whatever the weather, I can't imagine it much better. Oh, this rain, 'cause I don't feel a thing.
When you're here with me.
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Faye Bunnag นะคะวันนี้ก็มีแขกรับเชิญพิเศษตัวเราเองค่ะ
โอเค ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราขึ้นมาข้างบนแล้ว เรายังคุยกับนางสาวแอนนาอยู่เลย
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีเก่งนะเราอะ โอเค ladies and ladies ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งเดี๋ยวเราก็จะเริ่ม <laughs> ออกกำลังกาย เพราะว่าเฟยชอบออกกำลังกายตอนดึกๆนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน บางคนก็บอกว่าอย่าออกกำลังกายตอนดึก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนอนไม่หลับ แต่ว่าสำหรับเฟยก็คือ ไม่ว่าจะออกดึกแค่ไหนเฟยก็หลับนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ใช่ปัญหาเลยสวัสดีค่ะทุกคน มุมที่คุ้นเคยไหมคะ สี่ทุ่มครึ่งพอดีเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะรีบไปอาบน้ำนะคะ ทุกคนดูเหงื่อเฟยดิ ดูแบบไม่ไหวแล้วแม่ แต่ว่าก่อนนอนอาจจะแอบดู Squid Game อีกสักตอนหนึ่ง <laughs> ติดมาก ตอนนี้ตอนสุดท้ายแล้วทุกคน ก็ถ้าใครที่แบบว่าแอบดูจบแล้วแล้วก็รู้สึกว่าภาคสองมันจะเป็นไปยังไงซีซั่นสองมันจะแบบตำรวจจะตายจริงขอโทษค่ะหลุด spoil โอเค เอาเป็นว่าก็มาเมากันได้นะทุกคน คือตอนนี้แบบอินมาก ตำรวจคือเลิศมาก ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าวันอื่นๆในอาทิตย์เฟยทำอะไรบ้าง ต่างไปจากนี้หรือเปล่า <laughs> ตอบเลยค่ะว่าไม่ <laughs> ถ้าใครอยากรู้ weekly routine ของเฟยนะคะ ก็แค่ replay คลิปนี้ไปอีกเจ็ดรอบ <laughs> ก็จะได้ weekly routine ของเฟยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยจริงๆนะคะ ก็นั่นแหละ ปกติเฟยก็จะแบบออกกำลังกายให้ได้ทุกคืนนะ ถ้าสมมติแบบวันไหนเวลาน้อยๆ ก็จะ plank อย่างเดียวประมาณแบบ สามสี่ นาทีอะไรอย่างนี้ แต่ว่าวันนี้คือโชคดีว่าเวลาเหลือเยอะนะคะ ก็เลยออกได้ทั้งตัวเลย โอเค ก็เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วทุกคน Squid Game รอเราอยู่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใน vlog หน้า โอเค บ๊ายบาย Love you.
City by the lake. Oh, it's alright with me. You got a check on the street.